ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับต้องเคยใช้งานปรินเตอร์ Canon แล้วต้องเคยจะเจอปัญหาที่ว่าปรินเตอร์เนี่ยหัวพิมพ์มันไม่ทน มันพังง่าย มันตันง่าย หลักๆนะครับ เครื่องจะทนไม่ทนขึ้นอยู่ที่การใช้งานของคนใช้ซะส่วนใหญ่นะครับ บางคนซื้อเครื่องปริ้นที่มีแท้งแบบนี้ไป นึกว่าซื้อไปแล้วมันจะใช้งานได้เป็นปีสองปี โดยที่มันไม่พังตามจริงไม่เกี่ยว แท้งก็คือตัวเก็บน้ำหมึกเพื่อที่จะจ่ายน้ำหมึกเนี่ย ลงที่หัวพิมพ์ ต่อให้มีแท้งนะครับ มันก็ยังต้องใช้ตลับหมึกในการทำงาน ซึ่ง Canon นะครับ หัวพิมพ์กับตลับหมึกเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับ มันคือตัวเดียวกัน บางคน เครื่องปริ้นปริ้นไม่ออกเอาไปหาช่างช่างบอกเปลี่ยนตลับ อ่าก็นึกว่าตลับเสียก็เปลี่ยนตลับ วันหน้าวันหน้าเอาไปเปลี่ยนอีกอีกช่างหนึ่งบอกหัวพิมพ์เสีย อาจจะงงว่าเอ้ยไหนครั้งก่อนเปลี่ยนตลับไปมามาหาช่างคนนี้บอกเปลี่ยนหัวพิมพ์ไป มันคือตัวเดียวกัน หัวพิมพ์กับตลับคือตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งเครื่องปริ้น inkjet ที่เป็นสีสีแบบนี้จะแบ่งได้สองหัวนะครับ ก็คือหัวที่เป็นหัวสีดำอ่ะหัวที่เป็นหัวสีดำหัวนี้นะครับ แล้วก็หัวสี หัวสีเนี่ยจะมีสามสีในตลับเดียวกันนะครับ แดงเหลืองน้ำเงินส่วนดำก็จะแยกตลับ เวลาเสียเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนหลักการนะครับ การทำงานเนี่ยทำไมมันถึงเสียนะครับ หลักๆเนี่ยขึ้นอยู่ที่คนใช้งาน ยกตัวอย่างถ้าเราปริ้นงานเอกสารเนี่ยเฉพาะตัวหนังสือเต็มแผ่นกระดาษ เอ สี่ นะ ไม่ควรเกิน สามสิบ แผ่นต่อการสั่งงานหนึ่งครั้ง ควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วสั่งใหม่ ถ้าปริ้นสีเต็มแผ่นน่ะเต็ม เอ สี่ ของเราแบบเนี้ยคือสีทั้งแผ่น ไม่ควรเกิน สิบ แผ่นต่อการสั่งงานหนึ่งครั้ง ควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วสั่งใหม่ ถ้าเราสั่งเยอะๆนะครับ สมมติว่างานเราอาจจะมีสัก ร้อยร้อยหน้าเนี่ย เราสั่งทีเดียวร้อยหน้าเลยนะครับ น้ำหมึกเนี่ยมันจะจ่ายลงหัวพิมพ์เนี่ยไม่ทันทำให้หมึกไม่ออกสองนะครับ มันปริ้นต่อเนื่องเยอะๆ หัวมันจะร้อนอาจจะทำให้ชิปตัวเนี้ยมันช็อตแล้วทำให้ อ่าตัวชิปเนี่ยมันไม่สามารถอ่านค่าหมึกได้ทำให้ปริ้นออกมาหมึกอาจจะไม่ออกนะครับปริ้นเยอะนะครับปริ้นเยอะปริ้นไม่พักนะครับ หรือหรือระยะยาวเนี่ยหัวพิมพ์มันก็จะแตกนะครับ นี่คือหัวพิมพ์มันแตกเห็นไหมครับ มันแตกพอมันแตกเป็นแบบนี้นะเนี่ยฮะทำให้ตัวหัวพิมพ์เนี่ยมันไม่ออกนะครับ มันไม่ออก เวลามันปริ้นมันปริ้นไม่ได้นะครับ แล้วที่สำคัญน้ำหมึกนะมีผลกับหัวพิมพ์ทำไมผมถึงบอกว่าน้ำหมึกมีผลกับหัวพิมพ์ เพราะว่า Canon ในตัวตลับหมึกเนี่ยนะครับผม มันมีฟองน้ำเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ เราอย่าไปแกะเองนะ ถ้าแกะนี่พังนะ อันนี้หัวพิมพ์มันเสียแล้วนะครับ นี่นะครับ ในตัวตลับหมึกมันจะเป็น แบบนี้ครับ คือเป็นฟองน้ำด้านในนะ ถ้าเราใช้หมึกไม่ดีนะครับ ฟองน้ำตัวนี้แหละมันจะแข็ง พอฟองน้ำมันแข็งนะครับ ด้านในตลับเนี่ยมันจะมีตัวกรอง มันจะมีตัวกรองเห็นไหมนี่ครับ ตัวกรองตัวนี้ฮะ ถ้าหมึกมันแข็งนะครับ ถ้าหัวพิมพ์มันถ้าน้ำหมึกมันแข็ง ฟองน้ำมันแข็งเนี่ย มันก็ไม่สามารถจ่ายน้ำหมึกลงไปข้างล่างได้ ก็เลยทำให้หัวมันตันนะ น้ำหมึกมีผลนะครับ บางคนเนี่ย ซื้อหมึกแท้อาจจะมองว่าแพง ไปใช้หมึกเทียบ ถ้าหมึกเทียบถ้าเจอเกรดไม่ดีหัวพิมพ์มันก็จะตันง่าย หลักการของ Canon ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรมากก็คือหนึ่งนะครับ การปริ้นต้องพักสองน้ำหมึกที่ใช้ต้องเกรดดีนะครับ สามกระดาษที่ใช้นะครับ เลือกเกรดที่มีคุณภาพ เพราะบางตัวเนี่ยขุยกระดาษมันเยอะทำให้หัวพิมพ์มันตัน แล้วที่สำคัญนะครับ การใช้งานเนี่ยอย่างน้อยๆ อาทิตย์หนึ่งควรใช้สักหนึ่งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์ เวลาใช้ใช้ครบทั้งสีแล้วก็ดำนะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้ทุกวันใช้ทุกอาทิตย์เลย แต่ใช้แค่ดำสีไม่ใช้สีก็จะเสียนะครับ เพราะหัวพิมพ์มันคู่กันนะนะครับ ใครที่แบบมีปัญหานะครับ หัวพิมพ์ตันง่ายหัวพิมพ์เสียง่าย ลองดูคลิปนี้นะครับ